ผู้ประกอบการอาหารไทยระดับหนึ่ง อาหารไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงภูมิปัญญาและเอกลักษณ์ของชนชาติไทย เสน่ห์ของอาหารไทยนั้นมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละสูตรอาหาร ซึ่งมีส่วนผสมมีความหลากหลายในการปรุงรสชาติ ผสมผสานจนเกิดความอร่อย เป็นเอกลักษณ์ในรสชาติของความเป็นไทย โดยเน้นให้มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อาหารไทยเป็นอาหารที่คนทั่วโลกรู้จักและให้การยอมรับและโหยหามากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันอาหารไทยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก คือ อาหารคาวและอาหารหวาน อาหารคาวมีลักษณะเฉพาะตัว คือ รับประทานคู่กับข้าว หรือที่เรียกว่า กับข้าว ประกอบด้วยรสทุกรส ทั้งเค็ม หวาน เปรี้ยว และเผ็ด อาหารคาวที่รับประทานตามทั่วไป ประกอบด้วย แกง ผัด ยำ ทอด ปิ้ง ย่าง เครื่องเคียง อาหารหวาน มักให้คำนิยามว่าเป็นอาหารชนิดที่ไม่ใช่กับข้าว แต่เป็นอาหารที่รับประทานหลังอาหารคาว โดยทั่วไปนิยมแยกออกเป็นชนิดน้ำและแห้ง ความหวานของขนมไทย หวานด้วยน้ำตาลและกะทิ ทำให้อาหารหวานไทยมักมีรสหวานปนมัน สำหรับผู้ที่สนใจจะเป็นผู้ประกอบการอาหารไทย ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่สดใส โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคที่ไร้พรมแดนของความอร่อย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน มีหน้าที่และภารกิจรับผิดชอบในด้านการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานไทย ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะฝีมือทางด้านช่าง และการประกอบอาชีพอื่น ๆ สามารถแข่งขันได้ในเวทีสากล อันจะส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้า มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจและสังคมไทย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มีหลากหลายอาชีพให้คุณได้เข้ารับการอบรม เช่น ช่างควบคุมเครื่องจักรกลต่างๆ ผู้ประกอบการอาหารไทย ช่างซ่อมบำรุงต่างๆ ช่างก่อสร้าง การเกษตร เย็บปักถักร้อย ภาษาต่างประเทศ หากท่านสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สอง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ศูนย์ สาม ห้า กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน